คือเอาข้างปวกนี่แหละมาวางลงเลย วางลงเลยเทน้ำ เทสมมุติว่า1 กิโล นะครับเทน้ำตาลใส่1 กิโลก็เทน้ำใส่ข้อถ่วมมักไว้4 มื้อแล้วก็ผ้าน้ำคือเก่า บ่ต้องไปต้องมุนของนั่นเลยปล่อยเป็นสมองอยู่หั่นล่ะ
จริง
ครับ มานี่ปวกนะครับนานั่น ข้างปวกนานั่น กวนมาปั๊บบ่ทันเฮ็ดเอาไปใส่ถุงยางไว้มันเกิดเห็ดปวกเลยเด้ครับในหั่น
เอาอีพอเดี๋ยวนี้ข่อย
เพราะว่าเชื่อเห็ดปวกนี่ปวกจะเอาไปให้ลูกเขากิน เวลาแม่เขาอยู่นี่เขาจะห่มดินไว้อย่างดีไม่ให้น้ำลงไป เวลาเขาเป็นห้างห่าง ห้างห่างไปแล้วน้ำจึงลงได้ มันจึงเกิดเห็ดปวกขึ้นมาครับ นี่ผมดีใจครับว่ามันธรรมดานะครับ
เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ข่อยเฮ็ดได้สองห่อ มันแห้งแล้วข่อยเอาแขนใส่
บาดนี้
แจกเบอร์โทรนำแหน่
นี่ไว้ข่อยบ่
บาดนี้นะครับ
บ่แม่นสิได้ไปหาไปเรียนอยู่บ้านเจ้าสิบัดนี้
เวลาเขาจะปลูกเห็ดปวกครับบาดนี้ ยามมันเคลื่อนปวกออกมามันบ่ขออภัยก่อนนะมีก้นปวกมันบ่สมมติ
ต่อยอดเนาะ
มันออกมากิน
ต่อยอดก็สิไปเรียนนำเราตัวบัดนี้
เทน้ำด้วยเหรอครับหดเลยตัวมันเป็นจุลินทรีย์แล้วล่ะหดปวกเลยครับปวกไปได้เกิดหันครับ
แล้วโคกน้องหน้าแล้วข่อยสิหัดเลย เอาเบอร์โทรเจ้าพอเอาเบอร์โทรเจ้าเอา
เอา
เมืองจุลินทรีย์ ชีวภาพ ฐานนี้ เจอกันอีกหนึ่งฐานคือฐานน้ำหมักชีวภาพมีผู้ใดเคยมีหมักไว้ใส่ไป
นี่ครับเห็ดเหรอครับ
เฮ็ดรถจังก่อน
เห็ดจุลินทรีย์จ้าวปลวกครับ
จ้าวปลวกเป็น
มาป่วย
อ๋อกล้วยรสจืดเนาะ
แล้วก็
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จ้าวปลวกนี่เฮ็ดไป เฮ็ดปวกติ
ไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินแค่นี้เองครับ
ได้เฮ็ดตัวเจ้าเสียไปคุณพ่อ
เห็ดเราขายดีเป็นได้ครับย่ำฝน
ติ เฮ็ดจังได
แต่อยู่บ้านใด
เอาจุลินทรีย์นะครับ
ติ เอาเท
เดี๋ยวข่อยกับเจ้า
ออกวีบ่ไง
บ่ได้ขายเห็ดปวกขายจุลินทรีย์
สิปรึกษากันอยู่ข่อยเฮ็ดไว้ข่อยยังทันได้ใช้อยู่
เอาจุลินทรีย์
เฮ็ดจังไดครับ
จ้าวปลวก
ครับ
จ้าวปลวกอยู่หน้าที่แรกข่อยก็บ่ข่อยก็ย้านจ้าวปลวกเนาะเบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ ว่าจุลินทรีย์จ้าวปลวก
ที่เห็นมันมีหลายอย่างครับคันเราสิเฮ็ดปลวก เราต้องเอา จ้าวปลวกในเดือน กันยาพฤศจิกาครับ
อืม
ในช่วงนี้มันจะมีเห็ดปวก ในจ้าวปลวกมันจะมีเชื้อเห็ดหลายความหมาย
เอาไปหมักไว้ดิบัดนี้
เอาช่วงมันเป็น
ครับเนาะ ครับ
จะ
เดือนหยังก็เดือนท่านพฤศจิกาธันวาเจ้
ผมก็ ออกสอนประจำแล้วผมเป็นปราชญ์วรมนมหาสารคามนะครับผกรมนมหา สอนหมดแต่ว่าเวลาผมไปสอนเนี่ย เพิ่งได้ขายทั้งนั้นหน้าฝนมันได้ขายดีแต่ว่าหน้านี้ผมก็ผมมาจีบขอฟังครับ
มันไปก้นเอามันสุ่มๆอยู่แสดงว่ามันต้องเป็นหน้าเจ้า
ผมเป็นปราชญ์จังหวัดมหาสารคามครับผมมาจากโรงงานนี่ผมก็
เว้า โอ้เดี๋ยว
เรียนต่อเนี่ยครับ
เอาเบอร์โทรเจ้าไว้อยู่สนามซั่นข่อยจะเฮ็ดได้ซื่อๆข่อยบ่ได้ใช้
วิธีเฮ็ดผมเฮ็ดได้หมดครับผมสอนได้หมด
แม่นอยู่บ่ไปเลยค่ะน้ำหมักชีวภาพ
แต่ว่าไอ้หมู่นี้เราไปนำนะครับ
อ่า นั่นอันเดียวกัน มันเป็นจุลินทรีย์คือกัน
จุลินทรีย์อยู่แต่ว่าอันนี้ของเราเฮ็ดเห็ดปลวกได้อันนี้จุลินทรีย์ของต้นไม้
อันนี้ก็จะเฮ็ดได้คือกันครับคันมีปลวก ถ้าขึ้นก็ขายได้ดีเลยขายบ่พอขายเลย
มันเว้าอีหลีเฮ็ดอีหลีปัญหาที่มันสิได้เว้ากันก็เลยมันเปิดประเด็นก็เว้ากันไปก่อน
อืม
พอมัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี่มันมีประโยชน์ทุกอย่าง
อ่า
อ่า
อันนี้คุณพ่อมันเกิดอักหลักอีหลายๆคนนึกว่าถ้าเขาเฮ็ดนี่แม่นอีหลีติมันเกิด
มันเกิดอีหลีบ่พ่อ
เกิดครับ
ข่อยว่าเขาเอาเห็ดปลอมมาใส่ไว้
เฮ็ดได้เฮ็ดดูมาเลย
การเฮ็ดเห็ดปวกมันสิมีสองอย่าง
เดี๋ยวขออนุญาต ยืนขึ้นมาครับ
<laughs>
นี่
ผม
บ่ได้แท้มันอยู่มาน้ำคูแต่เฮา
ผอ.กมน.มหาสารคามนะครับ ไปสอนจับปวกตัว
เห็นแตะเล่า
จังหวัดมหาสารคามเฮาล่ะครับ
ใส่แตะเล่าหลาย
สอนไปก็เฮ็ดไปนำเจ้าของก็เฮ็ดไปนำนะครับ ในช่วงที่เฮ็ดเห็ด ที่ได้มานี่คือทางอกมนมอบหมายให้ค้นคว้าเรื่องจาวปลวก ผมเห็นสวนลีลาบดีนะครับเพิ่นเฮ็ด สวนเพิ่นใหญ่ๆเพิ่นใส่จาวปลวกหมดเลยแล้วก็หมากไม้เพิ่นสิดกนะครับ การเอามาเฮ็ดนะครับ ผมก็เฮ็ดเบิดแต่ลูกผมก็เฮ็ดเลย ผมก็ไปก้นปลวกปลวกมันมีสองประเภทนะครับ ประเภทน้ำหั่งนี่บ่มีหั่งนี่ครับ บ่มีหั่งปลวก มันสิเป็นหั่งขี้ดิน หมู่นั้นเอาไปให้ปลากิน แต่ว่าหมู่นี้เป็นปลวกน้อยที่เป็นแมงเม่าปลวกใหญ่ที่เป็นแมงเม่านะครับ
แม่น จ้ะ
ซุมนี้คนลงไปมันสิกัดคนจนว่าบาดพุ่นละ
อืม
คนไปคนไปมันสิมีพญาปลวก ถ้าคนเดือนกุมภามีนาเมษานี่มันสิเป็นหั่งธรรมดา ถ้าคนจากหน้าฝนไปมันสิมี เชื้อเห็ดมีเห็ดอยู่ในหันเลยครับ
โตมัน
มานี่ปลวกนี่ มันสิมีจุลินทรีย์นะครับหั่งปลวกนี่มีจุลินทรีย์ ย่อยสลายไม่รู้ไม่แดงไม่หยังนี่มันมักมันสลายนะ แล้วบาดนี้ มันสิมี ไดโคโดมาในหันพร้อมนะครับ อันเขียวๆนั่นคือไดโคโดมา แต่ว่าก็สิมาเป็นจุลินทรีย์ต้องหมักด้วยครับ วิธีหมักบัด เขาเอาเขามาเขาสุกเขาเหลือกินเหลือใส่นี่ละหรือเขาสิหนึ่งเฮ็ดเองก็ได้คือเราโทษนะครับ
จ้ะ
2 กิโล จะเอาปวกเข้ากวนมากนะครับขยำให้ละเอียด
จ้ะ
1 กิโล
จ้าปวกคือสมองคนนี่เด้
ครับ ก็คือสมองคนนั่นแหละ1 กิโล
อืมเข้าใจบ่เห็นบ่
แล้วก็มาเข้าใส่กัน คือเขาเฮ็ดเหล่าโท บดแป้งมาใส่เขานี่ละ
จ้ะ
บด เข้าใส่กัน ถ้าเขาอยาก ให้เฮ็ดปวกครับเข้าใส่ไปหดต้นไม้ตรงไม้ให้มันดกให้มันหวาน เขาเอาน้ำตาลทรายแดงใส่1 กิโลนะครับได้ไป
1 กิโลบ่ได้ใส่เขาใส่แตะห้ำ
และ บอกผมบอกกันนะ
เออ
1 กิโล น้ำที่เอามาเศร้าเพราะว่ามันข้าวเหนียวแม่นบ่
เออ
บางคนจะเป็นข้าวเหนียวถ้าเขาคั่นเลยมันก็จะติดที่จะเขาข้าวจี้นี่มันจะเป็นข้าว คั่นบ่ได้นะครับต้องเอาน้ำมาเศร้าเห็นบ่
ให้เราเขียนให้ก็ได้
น้ำมาเศร้านี่ก็คือเอา น้ำเข้ามายิ่งดีนะครับน้ำเข้ามามี โปรตีนมีหยังหลายในหันนะครับ
จ้ะ
เราเป็นอาหารของจาวปลวก สามอย่างนี่คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ
มีข้าวมีเจ้าปลวกมีน้ำตาล
คนให้มันเข้ากัน
ค่ะ
แปะไว้ ในถัง ชุดนั้นสีได้ พาน้ำ20 ลิตร เฮาต้องหาถัง20 ลิตรนะครับมาใส่ในชุดนั่นแหละ ปวก1 กิโลข้าว2 กิโลน้ำตาล1 กิโลเนาะ หมักไว้3 มื้อนะครับพอ3 มื้อปุ๊บ มันสิขึ้นเขียวแบบคล้ายๆว่า จุลินทรีย์จะขึ้นนี่ครับ ขึ้นปั๊บ นั่นเริ่มจะมีจุลินทรีย์แล้วคือ โปรโตซัวไดโคโดมามันจะเริ่ม เป็นแล้วครับบัดนี้ เปิดถึงปั๊บคือกินเหล่าโท่นี่ละบัดนี้หอมคือเหล่าโท่นี่ละ เอาน้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าว20 ลิตรให้มันเต็มถังที่เฮาเฮ็ดนั่นน่ะ เต็มถังที่เฮาเฮ็ดแล้วบัดนี้ เฮานี่ หมักไว้อีก
มันเปียกมันไหลขึ้นผมว่า
เดือนหนึ่งครับ
จ้ะ
จากนั้นไปเดือนหนึ่ง
ได้แค่มือก็พอเอาก็เอาผ้าใส่
3 มื้อครับ3 มื้อ
สามมื้อ
3 มื้อ 3 มื้อแล้วเฮาพาน้ำปุ๊บ ปิดไว้ให้ดีบ่ให้เมียแรงลงนะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ร่มนะครับบ่ให้ไปออกแดดแดดแต่นิดเดียวบ่คือสังเคราะห์แสงนี่
ได้หนึ่งเดือน
ไว้ในร่ม15
อืม
มื้อเปิดขึ้นคนเทื่อนึง นะครับ
เนาะ
ฮอด30 มื้อเฮาก็เปิดขึ้นนะครับ30 มื้อแล้วมันก็สิเป็นแล้วครับบัดจุลินทรีย์ เต็มที่แล้ว ถ้าผู้ฟ้าวก็ ใจฮ้อนก็ไป15 มื้อก็ไปใส่ได้แต่ว่ามันบ่ดี
ไปหดใส่บ่นี่ครับหดต้องใส่
มานี่วิธีนะครับวิธีหดนะครับ ให้เอาน้ำคลอง น้ำฝนยิ่งดี คันน้ำประปาคันบ่มีอีหลีก็เอาน้ำประปาเปิดไว้จัก3 มื้อให้ กรดของประปานะครับออกนี้ซะกันคือมี สารสมมีหยังออกนี้ซะกัน
ค่ะ
เอามาใส่1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรถ้าพ่นข้าวนะครับ
ค่ะ
ถ้าพ่นเขาดิ ถ้าพ่นเขานะครับ
น้ำเจ้าน้ำจุลินทรีย์นี่1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรที่เราผสมแล้วที่เราอัดไปบน
ครับ ที่ผมบอกนั่น20 ลิตร1 เดือนนั่นเป็น EM แล้วครับยิ่งกว่า EM อีกแล้วครับ
อันนี้เราก็แยกมาอีกหนึ่งลิตร
EM ที่เขามาขายอ่ะนะยิ่งกว่านั้นแล้ว
ค่ะ
มานี่ทา <coughs> บักม่วงเขาออกดอกอย่างดีนะครับหมากลำไยออกดอกหมากพริกหมากพายต่างๆ1 ลิตรต่อ40 ลิตรนะครับ
หนึ่ง
พ่น มานี่
น้ำ
ผ่าใส่หน้า
40 ลิตรคือ
ของผมใส่หน้าเลยครับผมก็เอาน้ำมักที่ประภาพนี่แหละผมก็เห็นน้ำมักคือกันหอยเชอรี่
ลดตรงนี้
เอาจาวปวก1 ลิตรนะครับน้ำหอยเชอรี่ผมนี่ เครื่องลิตร ผสมกัน ต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็โยกฉีดน้ำหน้าเลยครับ ข้าว1 เดือนพ่น1 ครั้ง ข้าว1 เดือนนี่พ่นหนึ่งครั้งสำหรับเขาด้วยครับ
อืม
แล้ว20 ลิตรมันฮอดไส ถามมันบ่หมดบ่พอไรก็เอาอีกชุดหนึ่ง ไรหนึ่งอาจจะได้ <coughs> สองครั้งเป็น40 ลิตรนะครับ
จ้ะ
ผมบ่ได้ใช้หยังเลยครับผมใส่มา10 ปีแล้ว
พ่ออันที่รถอันผลไม้เฮานี่จักมื้อจักเดือนยังรถไปทีนึงจ้ะ
รดผลไม้นี่15 วันก็ได้นะครับหรือเดือนหนึ่งก็ได้
ที่หามันก็ ค่ะ
พ่นขึ้นไปเลย ถ้ามักพริกบักพายใส่แนวฉีดยุ่งแก
ค่ะ
ต่อฝาของจุลินทรีย์นี่
ค่ะ
ปั๊บ ฉีด จุลินทรีย์เขาสิเลี้ยงนะครับบัดนี้ผมเอาเบาเรื่องเลี้ยงนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวไปว่ากัน
เลยครับนี่แหละสุดยอดเลยอันเดียวกันเลยนี่
เลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ <coughs> มันเขาไปใส่แล้ว มันเป็นแล้วมันว่า นั่นยามเข้ามาเขายามมื้อเช้าเนาะครับ
ค่ะ
เขาก็น้ำมาเขาไว้ เลี้ยงทุกมื้อเพื่อให้จุลินทรีย์เพิ่นบ่ตายอยู่หั่นล่ะแต่ว่าตัวนั้นเก็บไว้หั่นบ่ให้เอาออกนี้ มานี่ถ้าขี้คร้านก้น
ครับผม
ป่วยอีกเด้เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
น้ำ ผลเฮานี่หรือน้ำมาเขาเฮาเนี่ยเนาะครับ มา4 ขวด 4 ขวดขวดละลิตรมั้ย ขวดละลิตร เอาน้ำตาลทรายแดงใส่ขวดละซ้อน
น้ำตาลทราย
นะครับ แล้วก็ น้ำต้นลิตรนั่นออกจำนวน สมมติว่ามันลิตรหนึ่งเขาออก ให้มันเหลืออยู่ ประมาณ3 ส่วน 1เนาะครับเป็น4 ส่วนเนาะ อันหนึ่งนั่นคือเอาน้ำ จริงๆของอันเนี้ย
น้ำจุลินทรีย์
ไปเทใส่สี่ขวดให้มันเต็มสี่ขวดคือกัน
เดี๋ยวสิถามต่อเนาะ
คือขยายครับขยายจุลินทรีย์ครับแล้วก็ปิดไว้1 เดือน น้ำตัวนั้นก็สิเป็นโตที่เฮาก้นปวกมาเฮ็ดเป็นได้นี่ครับ เข้าใจนะครับเนาะ
ค่ะ
คือขยาย1 ลิตรจะได้4 ลิตร แต่ว่า4 ลิตรนั้นต้องมีทรายแดงหนึ่งซ้อน แล้วก็น้ำจุลินทรีย์นี่เติมเต็มขวดของน้ำมาเขาสี่ขวดนั่นนะครับ
จ้ะ
1 ใน 3ใช่ไหมพ่อ
ครับ1 ใน 3ก็ได้หรือเท่าไรก็ได้เพราะว่า ขวดหนึ่งให้มันได้
1 ใน 3 ครับ1
สี่ขวด
ใน 3
เออขวดหนึ่งให้มันได้สี่ขวด
ค่ะ
มานี่ เวลาขวดอันสี่ขวดที่เขาจะไป1 เดือนนะครับตั้งไว้ในโฮมเมาะ
ตัวนี้ตากแดดเต็มที่หน้าเลย
เปิดบ่ได้เด้ครับ ถ้าเปิดนี่ มันจะพุ่งออกมาเลย
อืม
เออ มานี่น้ำ20 ลิตรนะครับ ตักมา20 ลิตรปั๊บเขาเปิดงุบลงสิครับ
อ๋อ
ถ้าเปิดตัวนี้พุ่งเปียกหมดเลยครับอยู่นี่ มันถึงแห้งซ้ำไหนธรรมชาติเนาะครับ คักก็เฮายอก ผมไปอบรม คน30คนนี่เปียกหมดเลยครับ ผมบ่ฮู้เนาะที่แรกเปิดขึ้น
พ่อเฮาค่ายไว้น้อยๆบ่ได้คือเฮาเฮ็ดอันพวกอันอิหยังก็อันไข่แหมไข่
ใช่แน่ๆก็บ่ได้แต่ว่าคันเฮาสิมักนะครับตัวนี้ขวดต้องแน่นหนาบ่แม่นบางๆนี่ครับบางๆลักระเบิดหมดเลยดิ
เห็นไหมคุณพ่อ
จบแล้วครับ
คุณพ่อ
ครับ